สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรารู้ว่าน้องหมูใกล้คลอดนะคะ ก็รีบขับรถมาเลยกับคุณยายนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าน้องหมูเป็นยังไง นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่หมู2สายนะคะ ตอนนี้ท้องได้3เดือนเกือบ20วันแล้วนะคะ ดูอวัยวะเพศนะคะ เริ่มบวมแดงนะคะ นั่นก็คือเริ่มใกล้คลอดแล้วเนาะ นี่ท้องใหญ่มากเลย ปานหัวนมนะคะ หัวนมก็จะหย่อนลงนะคะ นี่คือวิธีการสังเกตหมูที่ใกล้คลอดง่ายๆเนาะ วันนี้วันที่ 25 นะคะ เดือนธันวาคม 2564 นะคะ ได้ครบกำหนดคลอดน้องหมูนะคะ อันนี้จะเป็นแม่หมู2สายนะคะ ลาดกับแลนเนาะ ผสมกันนะคะ วันนี้เราก็มาเฝ้ารอดูน้องคลอดนะคะ น้องปวดท้องมากๆเลยนะคะ อันนี้คืออวัยวะเพศก็จะมีเลือดไหลออกมานะคะ เราก็ต้องช่วยน้องนะคะ ถ้าสมมุติว่าหมูเกิดแล้วเราก็ต้องช่วยทำเข็มทำตัดไหมตัดรกนะคะ นี่อันนี้น้องเกิดได้1ตัวนะคะ แม่ก็ให้นมดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นนะคะ น้องหมูก็ยังคลอดลูกได้3ตัว รอเวลาน้องหมูคลอดออกมาเนาะ นี่3ตัวน่ารักมาก โซซัสโซเซออกมานะคะ เลือดก็ยังออกอยู่เหมือนเดิมนะคะ นอนนิ่งอยู่ เพราะว่าปวดท้อง น้องยังออกไม่หมดนะคะ แม่หมูทางฟาร์มเรานะคะ เลี้ยงลูกหมูดีมากนะคะ ให้นมหมูดีมากนะคะ แล้วก็น้ำนมเยอะมากเลย นี่นะคะ แม่หมูก็ได้เกิดน้องมาแล้วนะคะ ทั้งหมด 11 ตัวนะคะ เป็น 11 ตัวที่แข็งแรงสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ฟาร์มของเรานะคะ จะไม่มีลูกหมูที่เป็นดาวน์ซินโดรม หรือว่าร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงออกมาแล้วก็เสียชีวิตนะคะ ก็คือน้องเกิดมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นแม่หมูที่ให้นมลูกดีมาก แล้วก็เลี้ยงลูกดีมากนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการดูแม่หมูนะคะ เลือกยังไงให้ดีและเลือกยังไงให้ปังปุริเย่นะคะ นี่นะคะฟาร์มเรานะคะได้หยิบยกแล้วก็ยกตัวอย่างนะคะ หมูแม่พันธุ์นะคะ ที่เราคัดเลือกแล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้ามาให้ดูนะคะ วิธีการดูหมูแม่พันธุ์เลยนะคะ 1นะคะ เรา ต้องดูกำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะคะ ส่วนมากปัจจัยแรกนะคะ ปัจจัยแรกเลยจริงๆก็คือ กำลังทรัพย์ของเรานั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะที่มีกำลังทรัพย์อยู่ที่ปานกลางนะคะ ก็เลือกหมูแม่พันธุ์2สายก็ได้นะคะ แต่ท่านใดที่มีกำลังทรัพย์พอนะคะ จะเลือก ลาดร้อยแลนร้อยก็ได้นะคะ มาเป็นแม่พันธุ์เนาะ ต่อมานะคะจะเป็นปัจจัยที่2นะคะ เราก็จะสังเกตนะคะ สันหลังเท้าก้นราวนม สันหลังเท้าก้นราวนม จะเป็นเทคนิคการดูของฟาร์มเราเลยนะคะ ก็คือสันหลังจะต้องเป็นสันหลังที่ยาวนะคะ มีรูปเว้านะคะ เวลาเรามองไปนะคะ จะมีเว้าตรงกลางนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสันหลังก้น ก้นก็คือก้นจะเด้งขึ้นนะคะ กล้ามข้างหลังนะคะ จะเป็นกล้าม เป็นเนื้อเนาะ เป็นเนื้อ คือน้ำหนักมันจะได้นะคะ ต่อมาสันหลังก้นเท้า เท้าทั้งสี่ข้าง เท้าทั้งสี่ข้างต้องมีความแข็งแรงสมบูรณ์ทุกข้างนะคะ เวลาน้องโตมาจะได้รับน้ำหนักของตัวเองได้นะคะ ไม่กระดุกกระเดกนะคะ สันหลังก้นเท้าใต้ราวนมก็คือเราจะสังเกตนะคะ ราวนมของน้องหมูนะคะ ต้องมีเยอะนะคะ เวลาน้องให้ลูกหมูเกิน 20 ตัวขึ้นไปก็จะมี หัวนมนะคะ ให้ลูกได้ดูดกินนมได้นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ฟาร์มเราได้คัดเลือกให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางฟาร์มเรานะคะ มีจำหน่ายหมูแม่พันธุ์2สายให้อยู่นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากจะติดต่อ อยากจะสอบถามราคานะคะ สามารถ โทรสอบถามได้นะคะ หรือทักไลน์ทัก Facebook ได้นะคะ ฟาร์มของเรานะคะจะอยู่ภาคเหนือนะคะ บ้านทุ่งแคอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนที่อยู่ภาคเหนืออยากจะมาดูกับตาตัวเองก่อนนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเราได้เลยนะคะ เลือกให้ถูกแล้วก็เลือกให้ดีนะคะ เงินที่เราได้ลงทุนไปนะคะ เราจะได้กลับมาอย่างมหาศาลเลยนะคะ เราก็ฝาก ฟาร์มของเราด้วยนะคะ บ้านสวนคุณยายเนาะ อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับพี่ๆที่เลือกหมูแม่พันธุ์อยู่ตอนนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจบ้านสวนคุณยายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เราก็ขอขอบคุณที่เสียสละเวลามาฟัง แล้วก็มารับชมข้อคิดดีๆของเรานะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขอโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ